สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทพัฒน์วรกิจพาณิชย์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3เลขที่ 12 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงพืชสมุนไพรพื้นบ้านของพวกเราค่ะ ที่มีสรรพคุณช่วยต่อต้านเชื้อไวรัสโควิด-19 กันนะคะ ยิ่งในสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นแบบนี้สมุนไพรนั้นเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถใช้บรรเทาอาการเบื้องต้นของไข้หวัดได้ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันนะคะ แต่ว่าหนูจะยกมาแค่ชนิดเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือกระเทียมค่ะ
กระเทียมเป็นพืชล้มลุกที่มีหัวลักษณะเป็นทรงกระเปาะอยู่ใต้ดินเช่นเดียวกับหัวหอม ซึ่งแต่ละหัวประกอบด้วย 6 ถึง 10 กลีบ นิยมนำมาใช้เป็นเครื่องปรุงประกอบอาหาร กระเทียมเป็นพืชที่ค่อนข้างแตกต่างจากพืชทั่วไป เพราะอุดมไปด้วยกำมะถันหรือซัลเฟอร์ในปริมาณมาก นอกจากนี้กระเทียมยังประกอบไปด้วยสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย เช่น อาร์จินีน และซีเนียม ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และกระเทียมยังมีสารอะลิซินและเอนไซม์อะลิซิเนส ซึ่งตำราสรรพคุณยาไทยระบุว่า กระเทียมมีรสร้อน เป็นยาแก้ไข้ แก้โรคผิวหนัง เป็นยาขับลมในลำไส้ ข้อมูลการวิจัยพรีคลินิก พบว่ากระเทียมสดสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และเชื้อรา ลดปริมาณไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ข้อมูลจากการศึกษาวิจัยในคนพบว่ากระเทียมและผลิตภัณฑ์อื่นๆจากกระเทียมสามารถบรรเทาภาวะไขมันในเลือดสูงได้ นอกจากนี้พบว่าสารสกัดจากกระเทียมสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ นอกจากนี้แล้วกระเทียมยังมีสรรพคุณอีกมากมายนั่นก็คือ 1. ช่วยบำรุงผิวหนังให้มีสุขภาพดีและแข็งแรง 2. ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในร่างกาย 3. ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง 4. ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย 5. ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด 6. ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย 7. ช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ อาการมึนงง ปวดศีรษะ หูอื้อ 8. ช่วยในเรื่องระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินปัสสาวะ เพราะมีสารที่ช่วยควบคุมฮอร์โมนทั้งหญิงและชาย ช่วยทำให้มดลูกบีบตัว เพิ่มพละกำลังให้มีเรี่ยวแรง 9. ช่วยรักษาโรคความดันโลหิต 10. ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงของหัวใจล้มเหลวฉับพลัน เป็นต้นค่ะ นอกจากสรรพคุณต่างๆของกระเทียมแล้ว กระเทียมนั้นยังเป็นพืชที่ปลูกง่าย และขึ้นในดินเกือบทุกประเภท ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของโรคต่างๆ ดังนั้นกระเทียมจึงเป็นพืชสมุนไพรที่ควรปลูกติดกับบ้านไว้ เพื่อในยามที่มีคนในครอบครัวมีโรคภัยไข้เจ็บ จึงจะได้หยิบมาใช้เลย และไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อให้เสียเวลาค่ะ ณ ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ใครที่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็สามารถหากระเทียมมาปลูกไว้แถวบ้านได้เลยนะคะ เผื่อที่จะได้กินและใช้ประโยชน์ไปในตัวด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาจนจบนะคะ ดิฉันนางสาวนันท์นภัส วรกิจพาณิชย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ